ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Horror Talk รายการที่จะหยิบเรื่องเล่าผี เรื่องน่ากลัว เรื่องสยองขวัญ มาหยิบยกพูดคุยกันเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องสยองก่อนใคร แต่พร้อมแล้วเนี่ย เชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ เรื่องราวที่จะได้ฟังกันในวันนี้ เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงจากตัวผม และเป็นเหตุการณ์แรกที่ผมจะจดจำไปตลอด โดยส่วนตัวผมนั้นเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของผี แต่ก็ไม่เคยที่จะลบหลู่และไม่กลัวผี พอยังไม่เจอกับตัว จนมีเหตุการณ์หนึ่ง ที่ผมกับเพื่อนอยู่ที่โรงเรียนประจำ โรงเรียนที่ผมเรียนอยู่นั้น เป็นโรงเรียนที่มีหอใน นักเรียนทุกคนที่เรียนโรงเรียนแห่งนี้เลยต้องอยู่หอและกลับบ้านได้แค่สัปดาห์ละครั้งเท่านั้น ตกดึกคืนนั้น ผมกับเพื่อนๆก็นั่งเล่นกันปกติ หยอกล้อกันไปมา พูดคุยเรื่องราวต่างๆ จนผมรู้สึกเองได้ว่า บรรยากาศรอบข้างนั้นเปลี่ยนไป เพื่อนๆของผมเองก็รู้สึกเหมือนกัน เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบ ไม่มีแม้แต่เสียงลม มีแต่เสียงของพวกเราเท่านั้นที่นั่งคุยกัน พวกมึงรู้สึกปะวะ เออดิ นี่ก็ดึกแล้ว พวกเรานอนกันเถอะวะ เดี๋ยวอาจารย์จะมาเห็นจะโดนทำโทษอีก เออเออฝันดีเว้ย จากนั้นพวกผมทั้งสามคนเลยตกลงกันว่าจะเข้านอน โดยห้องที่เราอยู่กันนั้น มีเตียงสองชั้น มีทั้งหมดสองเตียงในห้องเดียวกัน เราอยู่ด้วยกันสามคน ซึ่งภายในห้องที่พวกผมอยู่นั้น เป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆ และเตียงทั้งสองจะอยู่ตรงข้ามกัน และมีประตูอยู่ตรงกลางห้อง และมีกระจกมองผ่านติดอยู่ที่ประตูด้านบน พอที่จะมองเข้ามาเห็นพวกเราได้ทั้งหมด และปลายเตียงนั้นหันออกไปที่ทางประตู บรรยากาศในห้องนั้นเย็นพอที่จะทำให้พวกผมนั้นหลับกันได้อย่างรวดเร็ว แต่ผมตื่นขึ้นมากลางดึก คิดว่าคงเป็นเวลาประมาณตีหนึ่งถึงตีสาม ผมตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดฉี่ ใจผมก็อยากที่จะปลุกเพื่อน เพื่อให้ไปห้องน้ำด้วยกัน แต่ผมก็รู้สึกเกรงใจ ไม่อยากที่จะปลุกเพื่อนที่กำลังหลับอยู่ ผมเลยลุกออกจากเตียง เพื่อที่จะไปห้องน้ำ แต่ตอนที่ผมลุกออกจากเตียงนั้น สายตาผมไปเห็นช่องหน้าต่างตรงประตูที่มองผ่านเข้ามาในห้อง ผมเห็นเป็นเงาลางๆสีดำกำลังจ้องเข้ามาในห้อง ซึ่งผมก็เห็นแค่ลางๆเลยไม่ได้คิดอะไรในตอนนั้น เพราะความรู้สึกที่ผมมีในตอนนี้ คือต้องการเข้าห้องน้ำ ผมเลยเปิดประตูออกไป โดยไม่สนใจสิ่งที่เห็นไปเมื่อกี้ ผมเดินไปตามโถงทางเดินเพื่อไปห้องน้ำ ทำธุระเสร็จปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนผมเดินกลับมาที่ห้องของผม ผมได้ไปเห็นเพื่อนที่อยู่ในห้อง ลุกขึ้นมานั่งปกติ และไม่ได้ทำอะไร ผมคิดว่าตอนนั้นเพื่อนผมคนนั้นคงจะตื่นอย่างแน่ๆผมเลยเข้าไปที่ห้องปกติและถามเพื่อนไปเล่นๆว่า เป็นไรวะตื่นกลางดึกจะเข้าห้องน้ำเหรอวะ เพื่อนผมเงียบไม่ตอบ มึงละเมอปะเนี่ย และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น จู่ๆเพื่อนของผมคนนั้น ก็มองมาที่ผม และแสยะยิ้มให้ พร้อมกับหัวหมุนรอบตัวเอง จนผมตกใจ อะไรของมึงวะ เสียงดังชิบหาย ก็ไอ้กรมัน อยู่ๆมันเป็นไรก็ไม่รู้ อะไรของมึงวะ กูอะเรียกมึงตั้งแต่อยู่หน้าห้องละ มึงก็ไม่เข้ามา ฮะ แต่กูเข้ามาเห็นมึงนั่งอยู่เฉยๆกูเรียกก็ไม่คุยกับกู โอ้ พวกมึงคงเหนื่อยแล้วมั้ง นอนเถอะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าอีก เรื่องที่ผมเจอไปเมื่อกี้ผมเห็นจริงๆและไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่ๆ ผมเห็นกับตาตัวเองเลยว่า ไอ้กรเพื่อนของผม อยู่ๆคอมันก็หมุน ทำให้เรื่องที่ผมเห็นไปเมื่อกี้ผมเก็บมาคิดหนักทั้งคืน แต่ก็พยายามข่มตัวเองจนหลับลงได้ จนกระทั่งผมลืมตาตื่นขึ้นมา ผมรู้สึกว่าตัวเองแน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ร่างกายขยับไม่ได้ และไม่มีเสียงที่จะพูดออกมา เหมือนกับว่าพูดออกมาแล้วเสียงไม่ออก และภาพที่ผมได้เห็นอยู่ตรงหน้า มันคือสิ่งที่คนอย่างผม ไม่คิดว่าจะเจอ สิ่งที่เห็นนั่นคือ ภาพของชายแก่คนหนึ่ง กำลังยืนอยู่บนอกของผม พร้อมกับจ้องตาเขม็งมาที่ผม ตาของเขาเป็นสีแดง และเหมือนกับว่าเขาท่องบทสวดอะไรสักอย่างที่ผมไม่เข้าใจ ผมพยายามท่องบทสวดทุกๆอย่างที่ผมรู้จัก แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ผล ชายแก่คนนั้น ยังยืนจ้องผมอยู่ ทำยังไงเขาก็ไม่ไป จนผมรู้สึกหายใจแรงขึ้น และก็ได้ยินเสียงเพื่อนเรียก เฮ้ยไอ้โจ้ตื่นได้แล้ว ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา โดยการหอบเหนื่อยอย่างรุนแรง และเหงื่อท่วมตัว ในเวลานั้นเพื่อนทั้งสองคนที่เห็นผมต่างก็ตกใจ ว่าเป็นอะไรนอนดิ้นอยู่ทั้งคืนเหมือนละเมอ ผมเลยตั้งสติ และอาการก็ค่อยๆดีขึ้น ผมบอกกับเพื่อนว่า เดี๋ยวเล่าให้ฟังหลังพักเที่ยง จากนั้นผมก็เล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เพื่อนของผมสองคนฟัง ว่าเจออะไรและเห็นอะไร เพื่อนผมที่ชื่อเอกบอกว่าผมอาจจะเหนื่อยจนเก็บไปฝันจนเป็นเรื่องปกติ แต่ไอ้กอนที่ผมเจอเมื่อคืน พอได้ยินที่ผมเล่า มันก็ทำหน้าซีด และเล่าในสิ่งที่มันเห็นเหมือนกัน โดยก่อนเล่าว่า ตอนที่โจลุกไปเข้าห้องน้ำ ก่อนได้ตื่นขึ้นมาดูตอนนั้นโดยไม่ได้คิดอะไร สักพักได้ยินเสียงเท้าค่อยๆเดินมาที่หน้าห้อง กอนก็คิดว่าโจคงกลับมาแล้วแหละ แต่ภาพที่กอนเห็นนั้นเป็นชายแก่ลักษณะเดียวกับที่โจ้เล่าว่าเจอ มายืนจ้องเขาอยู่ที่หน้าประตู ตอนนั้นกอนบอกว่าทำอะไรไม่ถูก และจะนอนคุมโปง และท่องบทสวดที่พอจะทำได้ จนตอนเช้าก่อนเข้าเรียนพวกผมก็ได้ไปบอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้อาจารย์ฟัง จนอาจารย์บอกเราว่า อาจจะเป็นวันทำบุญครั้งใหญ่ อาจจะทำให้ดวงวิญญาณแถวนั้น หรือนักเรียนเก่ามาขอส่วนบุญ จนตอนนี้พวกผมก็ยังไม่รู้เลยว่าที่เจอในตอนนั้นคืออะไร และชายแก่คนนั้นเป็นใคร